รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เนาะ
ดูให้มาร์คมาร์คถอดให้ที่หลบให้หน่อยโอเค
สามสิบทีนี้มันจะท่วมตลิ่งเท่าไหร่จนจนมาถึงริมถนน
อ๋อครับ
ว่าว่า ความสูงมันอะไร จากจากระดับน้ำปัจจุบันมีมาถึงขั้นนี้มันกี่เซน ตอนนี้ เนาะ นะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเข้าใจร่วมกันประเด็นนี้นะใครก็เตรียมการไว้เลยเพราะว่า มันเป็นงบที่ภัยพิบัติมันสามารถเลือกใครจ้าง
ดูให้มาร์คมาร์คถอดให้ที่หลบให้หน่อยโอเค
สามสิบทีนี้มันจะท่วมตลิ่งเท่าไหร่จนจนมาถึงริมถนน
อ๋อครับ
ว่าว่า ความสูงมันอะไร จากจากระดับน้ำปัจจุบันมีมาถึงขั้นนี้มันกี่เซน ตอนนี้ เนาะ นะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเข้าใจร่วมกันประเด็นนี้นะใครก็เตรียมการไว้เลยเพราะว่า มันเป็นงบที่ภัยพิบัติมันสามารถเลือกใครจ้าง
ประมาณ
เพราะว่าผมผมต้องการจับเมื่อเมื่อ เมื่อวัน